แม้ว่าจะเปิดตัวมานานแล้วนะครับสำหรับ Yamaha Vinoora สกูตเตอร์สุดแบ๊วจากทาง Yamaha ไต้หวัน แต่มันก็มีวี่แววนะครับที่จะนำเข้ามาขายในบ้านเราในประเทศไทย แต่ใจจริงๆนะครับทางเราเองก็อยากจะให้มันมาจำหน่ายในประเทศไทยจริงๆ เพราะมันน่ารักตะมุตะมิมากๆนะครับ ซึ่งก็เชื่อว่าน่าจะขายดีไม่น้อยสำหรับสาวกคนที่ชอบแนวนี้นะครับ โดยเฉพาะสาวๆนะครับ มันน่ารักจริงๆ สำหรับการออกแบบดีไซน์ของ Vinoora นะครับ จะเป็นการผสานเอาระหว่างสไตล์ในแบบเรโทรเข้ากับนวัตกรรมสมัยใหม่ กลายเป็นคอนเซปต์ที่ชื่อว่า Newtro ตัวรถนะครับจะโดดเด่นด้วยไฟหน้าแบบวงแหวนคู่ และไฟท้ายทรงกลมแบบ LED ให้ภาพลักษณ์โดดเด่นนะครับไม่เหมือนใคร โดยในปีนี้นะครับจะมีการเพิ่มสีสันใหม่ ตามภาพที่ เราออกมาให้ชมกันนะครับ ซึ่งบนตัวรถ จะเป็นแบบสีเอฟเฟกต์ที่ปกติแล้วนะครับ จะเห็นเป็นสีน้ำเงินออกม่วง แต่ถ้ากระทบกับแสงจะเห็นเป็นสีเหลืองอมเขียวได้เช่นกัน ส่วนทางด้านเครื่องยนต์นะครับของ Vinoora นะครับจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์โมเดลนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ Blue Core สูบเดียว ขนาด 125 ซีซี 2 วาล์ว มีระบบระบายความร้อนด้วยอากาศ พร้อม Smart Motor Generator ช่วยให้สตาร์ทรถได้ง่าย ใช้น้ำมันจากถังน้ำมันขนาด 4 ลิตร เคลมความประหยัดนะครับอยู่ที่ประมาณ 57.7 กิโลเมตรต่อลิตร ส่วนทางด้านช่วงล่างนะครับ ด้านหน้าเนี่ยจะมีระบบการสั่นสะเทือนแบบโช้คอัพ telescopic นะครับ โช้คหลังเดี่ยว ระบบเบรกเนี่ยจะเป็นดิสเบรกหน้าและดรัมด้านหลัง ล้อจะเป็นล้อแม็กนะครับ รัดยางขนาด 90/90 ส่วนล้อหลังนะครับจะเป็น 90/90 เหมือนกัน ส่วนเรื่องสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ ในรูปแบบของสกูตเตอร์ตัวนี้นะครับ จะมีระบบ smart key เบาะเปิดปิดอัตโนมัติ ช่องเก็บของใต้เบาะเนี่ยให้มาขนาดใหญ่นะครับ และมีช่องจ่ายไฟแบบ USB-A Quick Charge 3.0 เรื่องของการจัดจำหน่ายนะครับที่ไต้หวันเนี่ยราคาอยู่ที่ 76,300 นะครับ ดอลลาร์ไต้หวันหรือราวๆ 80,000 บาทไทย ฟังดูอาจจะราคาแรงไปหน่อยนะครับ แต่เชื่อเถอะความน่ารักเนี่ย ถือว่ามายืนหนึ่งนะครับ แบบนี้ถ้ามาไทยนะครับ มีการเพิ่มระบบอีกนิดหน่อยเนี่ยรับรองขายดีแน่ๆนะครับ แต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับณเวลานี้ก็ยังไม่มีนะครับ ยังไม่มีการพูดถึงหรือว่าการที่จะนำมาจำหน่ายในประเทศไทยแต่อย่างใดนะครับ แต่ในอนาคตก็ไม่แน่นะครับ เพราะว่ารูปทรงน่ารักมากๆ ส่วนในวันนี้ CAR Magazine Thailand ของเราก็ต้องจากลากันไปก่อนนะครับ หากเพื่อนๆนะครับ คิดเห็นอย่างไรกับเจ้า Vinoora ตัวนี้ หรืออยากให้เข้าไทยนะครับ รบกวนแสดงความคิดเห็นกันเยอะๆนะครับ ให้ไปถึงทาง Yamaha นะครับ ส่วนในวันนี้จากลาไปก่อน สวัสดีครับ